อ้าวสวัสดีสวัสดีน้องทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ ซึ่งวันนี้แม่นเฮากำลังเดินทางไป แก้งกอกเนาะซึ่ง ไปยังก็สั่นไปอันลงเมืองนี่เนาะเขาจะได้เดินทางกันนี่ตลอดหกอาทิตย์แบบนี้เลยเนาะ คู่มือนี่เนาะจักสิไหวหรือบ่เนาะตอนนี้ก็แม่น สิบสามโมงเนาะ หนึ่งนาที แล้วก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮาสิใช้เดินทางเวลาในในการเดินทางจักนาทีเนาะเพราะว่า Google Maps บอกว่าสิบเก้านาทีเนาะในการเดินทางอัน ไปอันแก้งกอกนี่เนาะไปห้องหมอหั่นนะ ซึ่งระยะทางมันสิบสามกิโลเมตรไปทางดินแดงเนาะ จักสิซำใดเนาะคือมื้อนี้ก็ <laughs> ในกระตารถเป็นหมอหนึ่งเนาะ เอาไปให้หมู่ อันเราอยากนึ่งข้าวซั่นเราลืมหม้อนึ่งอยู่สวรรค์นำผู้มาลงฝึกงานนำกันนี่แหละเนาะ หม้อนึ่งก็เป็นหม้อนึ่งเจาะหูเนาะเจาะก้นเนาะใส่หม้อไฟฟ้า นึ่งเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้มีหม้อเจาะให้ก็เฮาก็เจาะให้เพิ่นเนาะ <laughs> พอเบิ่งช่วงนี่คือสิกว่าๆเนาะสามสิบนาทีเนาะสำหรับการไปของข้อยนี่ หนทางแบบซี้เนาะ สิบสามหลักเนาะ ตอนนี้ก็แม่นเฮาข้ามบ้านหัวน้ำสร้างมาแล้วเนาะกำลังสิเข้าบ้านน้องอิงเนาะไอ้เนาะ ซึ่งบ้านก็มีหลายบ้านนอกจากวิทย์จากบ้านน้องอิงก็เป็นบ้านคำสีดาคำสีดาแล้วก็ต่อสกระดานเนาะ ต่อสกระดานแล้วก็ลงคำมื่นลงคำมื่นก็แก้งกอกเนาะ โอ้ยหดหู่หนทาง เป็นคุ้มแบบซี่ยังพอทนอยู่เลยเนาะพี่น้อง ขับไปเจออัน ตัวเป็นทางดินแล้วๆมึนๆนะอ้ายแห้งกระเต็กอ่ะนะ เราต้องถึงขั้นเปลี่ยนดินรถแฟวดินรถวิบากเพื่อเอามาใส่เนาะ นี่เนาะทางที่ดีก็อยู่นี่นี่เลยเนาะ ดีกว่าหมู่แม่นอยู่นี่ <laughs> อันนี้ก็บ้านน้องอิงเนี่ยเนาะวิทย์น้องอิงคำสีดามัน โอ้โหมันเร็วมาก <laughs> ใช่ เขาก็จะได้ขี่แต่เลขสี่ไปเรื่อยๆเนาะ ตัวเฮียนจบคือสิไปแข่งกดก็ยังได้ <laughs> หนทาง บ้านของสีดานี่ก็น้ำไหลลัดทางเนาะ นี่เนาะบ้านคำสีดา เอ้ยทึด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 เฮ้ย เนาะวิทย์บ้านคำสีดากับเขาบ้านกระดานบัดนี้ หืม ชุบชุบชุบอืม อันนี้คือมันก็เป็นห้องจะเป็นทางใหม่ของเนาะ ทางข้างเบื้อง ครัวนี่เนาะ คือเจ้าเห็น ทางใหม่เนาะมันเป็นคลอง จบดี เฮ้ยเนาะบ้านกระดาง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต วิทย์บ้านกระดางแล้วก็ดงขมื่นเลยเนาะบ้าน อืม อื้อหือ เละเละหนทาง ค่อยลงทางน้องขี้ตมพี่ละค่อย เพราะว่ามันจึงบ่พลาด มันมีน้ำ ไปบอนแหงบอนเปียกนี่ไว้ อือหือ สิใส่เกือบบูดมาแล้วมื้อหน้าเด้อ โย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  อะแต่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  ว้าทางนี้ว่างนี่จนขาด นะมันใช้น้องขึ้นลายแท้ ปุ๊บผมบอกว่า ส่งแป้งด่วนเด้อนายเด้อ อย่า ผู้สาวน้อยสิไปแกงกอกบ่เนาะ โอ้ย ส่งเปียกบ่ละบ่จัก สิได้นุ่งส่งแล้วนึงไปนุ่งส่งอยู่ห้องหมอเลยนี่ สิมาแต่งเครื่องอยู่พูดว่าเปลี่ยนแผนโลด อ๋อทางวันนี้ให้กระเต็ก วิทย์จากบ้านกระดานมานี่สิเขา ทางไปบ้านบากกับไปลงขมื่นฟ้า มีแต่นองบอดนี่ อ๋อ ปู จนท่วมจัก ทั้งโพ ใจเย็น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 เย็นเย็นเย็น สิบหกนาทีมาฮอดทางไปบ้านบาก อืม โอ้ตาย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  อืม พิลึกทาง กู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 เอ้ยชิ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  ไปทางไหนวะ เออไปซื้อลองเบิ่ง บ่เลี้ยวบ่หยังลองเบิ่ง เพราะว่าถ้าเฮาเลี้ยวทางนี้เนาะไปขับว่าดงกระเมินเนาะมัน ก็ทางดีแหละแต่ว่าเพราะว่าก็ซ้ำๆกันจังมันตัวใดใกล้ตัวใดไกลเนาะก็อยากลองเบิ่งหลายๆทางเนาะ ลองทางตัวนี้ก่อน แต่ก็มื้อหน้ายังไปเท่านั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็สิบแปดนาทีเด้เนาะขับรถ เออ ป้า ฟู รถได้อีกทางหน้าอย่าเพิ่งเร็วคนหน้าเด้อให้ขอไปก่อนเด้อ ตึ๊บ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 อืม บุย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 อื้อหือ มันมีน้ำเนาะบ่ฮู้ว่าตัวใดเลิกตัวใดตื้น มันสิเบิดน้ำมันจากลิตรเด้เนาะเที่ยวแต่ละอาทิตย์นี่ โอ้ยอาทิตย์ละสองแสนแท้แสนห้าแสนหนึ่ง แสนขึ้นแล้วแหละ ชึบชึบชึบนี่ โรงผลิตเกลือไซทิพย์ อืมโรงงานผลิตเกลืออันเดียวกันกับตัวนั้น อืม โอ้ตลาดน้อยบ้านเฮาเลยเนาะ รถพุ่มพวงก็เจ้ากำลังออกเมื่อ ไปขายเครื่อง ก็เจ้าบ่พาวบ่ได้เฮาละพาวเนาะขี่รถ เจ้าก็ค่อยเมื่อเนาะแล้วก็ขายไปนำทาง เห็นแบบบ่ได้รีบป่าขัว เด็กๆจะเห็นอย่างนี้เลย มาตึกป่าบ่ <laughs> ขึ้นขึ้นย้อนย้อนย้อน เนี่ยเอาก็มาฮอด แก้งกอกแล้ว ฮอดแก้งกอกทะลง แก้งกอกดงแก้งกอกจักแก้งกอกอย่าง อันที่กูคือแก้งกอก บัดนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายเนาะไปโรงหมอเนาะบัด อืม ปูย สิบสี่นาที โอ้ตาม Google บอกเลยเนาะสิบเก้ายันพอดีเป๊ะเลย คันสิว่าเฮาไวขึ้นกว่า Google บอกก็ไวก็บ่ได้หลาย ก็ รถโรงหมอเพื่อสิออกจากโรงหมอได้สินำส่งคนเจ็บขึ้นสวรรค์นี่ ยาก เพื่อสิแล โรงหมอก็อยู่โน่นพุ่นเนาะ นี่น้ำท่วม อืมอืมอืม อืมโอ้ย สิบหกนาที ฮ่า ก็จะถึง รถโรงเรียนมาบ่วะ ยังที่เนาะ เอ้ฮอดแล้วฮอดแล้ว อ้า โอเคทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮา สิกำลังเดินทางกลับแล้วเนาะวันนี้เนาะซึ่งเฮาก็ใช้เวลาในการเดินทางก็ ยี่สิบนาทีก็ โอเคทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮากำลังเดินทางกลับเนาะ ซึ่งเราใช้เวลาในการเดินทางก็แม่นยี่สิบ